ครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม วันนี้เป็นวันเช้าวันที่สามของผมนะครับ วันนี้เราจะออกเดินทาง จาก กาฬสินธุ์นะครับ ไปมุกดาหารกันนะครับผม วันนี้ดูที่ว่าเราจะไปภาคอีสานได้กี่จังหวัดนะครับ ขอให้เพื่อนๆติดตามผมด้วยนะครับ
ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมจักรพันธ์พาเที่ยวนะครับผมก็ได้ออกเดินทางจาก ห้องพัก ประมาณบริเวณเกือบถึงกาฬสินธุ์ประมาณอีกสิบกิโลนะครับผมวันนี้เราจะออกเดินทางกันประมาณหกโมงกว่าๆนะครับผม อ่า นี่คือแสงแรกของยามเช้าของผมนะครับหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าเมืองของกาฬสินธุ์แล้วนะครับผมนี่นะครับ บริเวณเข้าเมืองของเขาจะมีป้ายหินอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมนี่นะครับนี่ก็คือกลางใจเมืองของกาฬสินธุ์นะครับรถจะไม่ค่อยมีนะครับผม รถจะน้อยมากเลยนะครับผมนี่จะเป็นวงเวียนนะครับแต่ผมจะไปศาลากลางเขาไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองของ จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับจะอยู่ณบริเวณนี้ศาลหลักเมืองของกาฬสินธุ์นี้จะเป็นเออแบบของจีนนะครับผม นี่นะครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ณบริเวณ สี่แยก สี่แยกอะไรสักอย่างครับข้ามมาไก่อัฟเฟยเนี่ยนะครับผมของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่อนุสาวรีย์พญาสุเรนเจ้าสมพระมิตรนะครับผม อยู่บริเวณวงเวียนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์นี่เขาบอกว่า รถราจะเป็นอย่างนี้แหละครับไม่ค่อยติดนะครับนี่นะครับ เช้าสายบ่ายเย็นก็จะประมาณนี้นะครับไม่พลุกพล่าน อย่างนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็จะเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารวัดภูมโนรมนะครับเราก็จะใช้เส้นทาง ทาง ทางหลวงชนบทตัดกับทางหลวง ทางหลวงจริงนะครับผม นี่นะครับเราจะใช้สลับกันไปนะครับ ขี่ตาม หมู่บ้าน หมู่บ้านบ้างอะไรบ้างนะครับผมนี่นะครับ จะขี่ไปแบบนี้สลับกับทางหลวงนะครับผม จะเป็นทางสองเลนนะครับผม ครับ ขณะนี้เราก็วิ่งอยู่ทางหลวงนะครับผมทางหลวงนี่ก็จะมี อ่าป่ายางป่าอ้อยนะครับแล้วก็ป่าสักนะครับผมมีสวนปาล์มผสม รู้สึกว่า บริเวณทางหลวงเส้นที่ว่ากาฬสินธุ์ไป มุกดาหารแถวนี้นะครับจะมี หลายสายพันธุ์เลยนะครับผม นี่นะครับ มันก็มีนะครับผสมผสานกันไป นี่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะครับเขาจะปลูกกันหลายๆอย่าง สวนยางมัน อ้อยก็มีนะครับมีทุกอย่างครับเส้นทางหลวงนะครับ มุกดาหารอีกสองเอ้ยอีกร้อยสองโลครับท่าน คุณผู้ชมครับขณะนี้เราก็ใกล้จะถึง จังหวัด มุกดาหารแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับก็จะถึงแล้ว อีกไม่เกินยี่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับ ครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมมาใกล้ถึงจังหวัดภูมโนรมแล้วนะครับนู่นนะครับ ทิวเขาทิวเขานู่นจะเห็นพระ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะขอรับ นี่นะครับ มองจากตรงนี้ไปรู้สึกได้เลยว่าสวยงามมากเลยนะขอรับ เนี่ยนะครับ นั่นนะครับอยู่บนสันเขาเขียวๆตรงนู้นนะคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะขอรับ เนี่ยนะครับ เนี่ยอยู่บนสันเขาเนี่ยนะขอรับ วัดภูมโนรมที่จังหวัดมุกดาหารนะขอรับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ องค์ใหญ่ๆขาวๆนู่นนะขอรับ ครับผมขนาดนี้ผมก็โอ้โห ฟังทางผมทำไมเนี่ย ครับขณะนี้ผมก็จะมาถึงวัด พระพุทธบาทเขา เขาพระพุทธบาทภูมโนรมแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะขอรับ นี่นะขอรับนี่นะขอรับอยู่ที่นี่เองนะขอรับแล้วจะเอารถไปจอดไว้ที่ไหนนะขอรับ นี่นะครับ เป็นบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วเราจะขึ้นไปเอารถขึ้นไปได้อีกมั้ง เอารถขึ้นไปได้อีกเนาะโน่นนะอยู่บนโน้นนะขอรับ ครับครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็ได้ขึ้นมาบนพระองค์ใหญ่นะครับผมที่เมื่อกี้ผมได้บอกว่าจะขึ้นมาณที่นี่อย่างนี้ปะครับนู่นนะครับผม ผมขึ้นมาแล้วผมก็จะเห็น เห็นนั่นคือนั่นคือแม่น้ำโขงนะครับผม แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนะครับนั่นนะครับเห็นไหมครับ แม่น้ำโขงแล้วก็นั่นคือตัวเมือง ตัวเมืองของมุกดาหารนะครับผมนั่นนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็คือสะพาน สะพานสวรรณเขตนะครับนั่นคือ ประเทศลาวบ้านเพื่อนเรานะครับผมนั่นสนามบินเขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับนี่คือฝั่งประเทศลาวนะครับผม สุดลูกหูลูกตานะครับผม และนี่ก็คือ พระองค์ใหญ่นะครับผมใหญ่มากๆเลยครับมากที่สุดถึงสุดที่สุดในโลกเลยครับผม เนี่ยนะครับที่สุดในโลกเลยครับผม ไม่ได้ว่าที่สุดในประเทศไทยนะครับที่สุดในโลกเลย ครับนี่ก็คือภาพอีกมุมหนึ่งนะครับบน บนที่สูงที่สุดเลยนะครับนี่นะครับจะเห็น วิวทิวทัศน์ ก็สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับผม ครับแล้วก็เราก็จะลงไปแล้วนะครับ ครับผมขณะนี้ผมก็จะกลับแล้วนะครับแล้วผมก็จะถ่ายให้คุณดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับบริเวณนี้นะครับ นี่คือบริเวณหน้าตักของพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่นะครับแล้วก็นู่นก็คือ ทิวทัศน์นู่นนะครับฝั่งลาวอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงพญานาคกันนะครับ พญานาคอยู่นู่นนะครับ ครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่องค์พญานาคนะครับของศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับผมนี่นะครับ บริเวณนี้นะครับผม พญานาคราชที่ว่าผมบอกว่าจะมานะครับตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมใครจะมาขอพรตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ เราต้องเขียนชื่อที่ผ้าแดงด้วยนะครับผมก็มามัดไว้ ณที่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม จะอยู่บริเวณ จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ พญานาคราชนะครับผม อธิษฐานเสร็จแล้วเราก็มาผูกผ้าแดงไว้ตามต้นไม้นี่นะครับ คล้ายๆเขาคิชฌกูฏนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมผมพาเดินไปดูนะครับ นี่คือองค์พญานาคราชนะครับผม นี่นะครับเราต้องรอดนะครับ ให้รอดนะครับเนี่ยรอดไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับ ครับผมขณะนี้ผมก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับผม นี่นะครับนี่คือศาลหลักเมืองมุกดาหารนะครับจะอยู่บริเวณลานตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะอยู่ข้างๆศาลากลางนะครับผมนี่นะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมจักรพันธ์ก็ได้เดินทาง จากมุกดาหารนะครับเพื่อจะไปจังหวัดนครพนมแต่ว่าจะไป อำเภอธาตุพนมก่อนนะครับผมไปไหว้พระธาตุพนมครับผมเราก็จะขับรถ เรียบชายแม่โขง แม่น้ำโขงไปนะครับนี่นะครับแม่น้ำโขงจะอยู่ทางด้าน ทางด้านนี้แต่บ้านเขาบังอยู่นะครับ นี่นะครับแม่น้ำโขงอยู่ตรงนั้นนะครับผม อาจจะเห็นมั่งนะครับ นี่นะครับแม่น้ำโขงนี่คือชายฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับเราจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับฝั่งนู้นฝั่งลาวนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับคุณผู้ชมคนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ มุกดาหารแล้วนะครับผม และนี่ก็คือ ฝั่ง แม่น้ำโขงนะครับผมนั่นคือคือแม่น้ำโขงนะครับฝั่งนู้นคือฝั่งประเทศลาวนะครับผมนั่นนะครับที่เห็นนั่นคือฝั่งประเทศลาวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปสะพานมิตรภาพ ไทยลาวกันนะครับผม นี่นะครับเป็นอย่างนี้ครับ ฝั่งนู้นก็เราก็เห็นนะครับ บ้านของคนลาวคนอะไรกัน นู่นนะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็อยู่ที่ ผมว่าผมอยู่ใกล้สะพานเอ่อ มิตรภาพไทยลาวแล้วนะครับผมนี่นะครับ ผมว่าผมอยู่ใกล้มากเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นแนวนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ สักวันหนึ่งผมจะมีโอกาส ขอมีโอกาสข้ามไปฝั่งนู้นสักทีนะครับผม พาสปอร์ตผมก็ทำให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องทำพาสปอร์ตรถแค่นั้นเองครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเขาเปิดประเทศเมื่อไหร่ ก็คงมีโอกาสได้ข้ามไปมั่งละครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับผม ครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่สะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับผม ตรงนี้จะเป็นตลาดต้องชมด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้ใกล้กว่าที่คลิปที่แล้วนะครับ อันนี้อยู่ใกล้มากเลยครับนี่ครับผมนี่นะครับ ผมอยู่เกือบใต้ท้องสะพานเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมผมสะพานไปอย่างนู้นเลยนะครับผมฝั่งนู้นคือฝั่งประเทศ ลาวนะครับผมนู่นนะครับ นู่นนะครับผม มองกันไปมองกันมาครับทางนู้นก็อาจจะมองเราก็ได้นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับตรงนั้นเป็นเศียรพญานาคนะครับผม นะครับ ครับคุณผู้ชม ถนนเส้นนี้คือถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับผมจากมุกดาหารไปจังหวัดนครพนมนะครับผมนครพนมเลยหกสิบเจ็ดกิโลนะครับผมผมจะไป อ่าวัดพระธาตุพนมนะครับแล้วก็ไปพระธาตุศรีแก่นคูนนะครับ คือพระธาตุ ที่ผมอยากไปนะครับผม นี่นะครับจะเป็น ถนนเลียบ แม่น้ำโขงไปเรื่อยๆมองเห็นแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆครับ เหมือนเหมือนเราขี่ชายทะเลนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมขนาดนี้ผมจักรพันธ์พาเที่ยวก็ได้มาถึงเอ่อ พระธาตุพนมแล้วนะครับผม พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับผม ตอนนี้ผมได้มาถึงแล้วนะครับอยู่เลียบแม่น้ำโขงนี่เองนะครับ เป็นทางผ่านของเรานะครับผม แต่ผมอยากมาที่สุดเลยครับผม นี่นะครับนี่คือบริเวณทางเข้าพระธาตุพนม เราจะไปทางไหนเรายังไม่รู้นะครับผมนี่นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ พระธาตุพนมอยู่ตรงนู้นนะครับเรายังไม่รู้จะมาจอดรถที่ไหนนะครับ ก็คงจะจอดแถวๆนี้นะครับนู่นนะครับ นี่เราจอดแถวนี้แล้วมั้งครับอ้าวเขาบอกว่าห้ามจอดตลอดแนว เราจะไปจอดที่ไหนนะครับ
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสองหนึ่งสองแล้วเลี้ยวขวา
นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนนะครับ ครับขณะนี้ผมก็มาถึงวัด พระธาตุพนมแล้วนะครับผมวรวิหารนี่นะครับผม อยู่หน้าที่แห่งนี้นะครับผมนี่นะครับสมัยเด็กๆผมเคยคิดจะมาทีหนึ่งนะครับนี่นะครับ ตอนที่ผมมาอยู่กับพ่อผมที่นครพนมนะครับผมตอนนั้นผมก็ เขามาเที่ยวกันผมไม่ได้มากับเขานะครับ แต่นี่ผมก็มีโอกาสนะครับผมก็เลยมาเลยครับผม ครับตอนนี้ก็คือบริเวณด้านในนะครับผมที่ผมจะเดินเข้ามาไหว้พระธาตุนะครับ นี่นะครับบริเวณวัดจะสวยงามมากเลยนะครับ เป็นเน้นสีทองอารามนะครับผม สวยสวยจริงๆครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับคุณผู้ชม เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราจะเน้นเป็นเหลืองๆเน้นเป็นสีเหลืองนะครับ นี่นะครับแล้วเขาก็ให้ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินวนไปสามรอบนะครับเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยนะครับ ครับไม่ทราบว่าผู้ชมจะเห็นเปล่านะครับนี่นะครับนี่คือบริเวณพระธาตุนะครับ นี่คือพระธาตุพนมนะครับผม ดูใน Google ได้เลยนะครับ ดังมากเลยนะครับท่านอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ครับท่านนี่นะครับ สูงตระหง่านขึ้นไปอย่างนี้นะครับเหลืองอร่ามเลยนะครับ นี่นะครับบริเวณก็จะเป็นเหลืองใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นภาพระหว่างทางที่ผมออกจาก พระธาตุพนมผมจะไปพระธาตุศรีคูณนะครับผมเป็น พระธาตุประจำวันเกิดของผมนะครับ อยู่ที่อำเภอนาแกนะครับจังหวัดนครพนมผมจะต้องไปไหว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตผมนะครับ ครับ นี่ก็คือบริเวณ บริเวณพระธาตุศรีคุณนะครับผมที่ผมอยากจะมา มาที่สุดในชีวิตเลยนะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของผมนะครับผม นี่นะครับ ผมอยากมาที่สุดเลยนะครับ ที่นี่นะครับผมนี่คือ นี่คือพระธาตุศรีคุณของคนที่เกิดวันอังคารนะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมขอรับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะขอรับ นี่นะขอรับเนี่ยสวยไหมขอรับนี่ครับประจำวันอังคารนะขอรับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอนาแกนะครับผม อำเภอนาแกจะมีศาลหลักเมืองด้วยนะครับผม นี่นะครับผมก็มาแวะไหว้สักนิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับนาบุญนาแกนี่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ สวยและก็ใหญ่มากเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็จะเดินทางออกจากอำเภอนาแกไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนแรกก็จะไปนครพนม คือเดี๋ยวผมก็ต้องย้อนกลับมาอีกผมอยากจะขี่รถชายแม่น้ำโขงผมก็เลยว่าจะมาสกลนครแล้วก็ จะไปนครพนมพรุ่งนี้แล้วก็เลาะชายโขงไปบึงกาฬนะขอรับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะขอรับ ถนนเขากำลังจะทำใหม่จ้าบ เนี่ยนะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็มาถึงเอ่อเขตเมืองเอ่อสกลนครแล้วนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็เกิดเมืองสกลนครเขาจะมีเอ่อ หอนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผมขณะนี้จักรพันธ์ก็ได้มาถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดสกลนครนะครับ เจ้าพ่อมเหสักนะครับผมอยู่ณบริเวณที่แห่งนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่ก็คือศาลหลักเมืองนะครับผม ผมได้มาที่จังหวัดสกลนครไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็อยู่ที่เมืองสกลนครนะครับผม เมืองสกลนครยามค่ำคืนนะครับก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ นี่นะครับผมออกมาดูก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าผมไปผมจะได้ไม่ต้องมาย้อนมานะครับผมได้ออกแต่เช้านะครับ
ครับคืนนี้เรานอนกันที่นี่นะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ